ครับป้าครับ ขายได้แล้ว ขอบคุณมากครับ
ลาแป้นเหรอลูก
ครับผม
เก็บเดินไปหน้าเลย
20 บาท ฮะ
เดินไปหน้า
เฮ้ย ไปด้านหน้าต่อนะ
ขายยกถุงเลย
โอ้โอ้ ร้านค้าตรงนี้ต่อ ดูกันว่าเขาจะซื้อหรือไม่ เอา
เอามะนาวไปขายไหมล่ะ
เงียบเลยครับ ตอนนี้ ขายมะนาวครับ
เอามะนาวไปขายเอามะนาวไปขายไหมล่ะ
ขายมะนาวครับผม
แม่หนูอยู่ไหน
ไม่อยู่
มะนาวอันนี้
มะนาวนี่ครับ
มันเป็นมะนาวอะไร
มะนาวแป้นครับ
แป้นพิจิตรน้ำเยอะ 20 บาท ไอ้แจ๊บ ขวดได้แจ๊บอะไร แจ๊บแม่เป็นนาเหรอ
ใช่
น้ำใส่เลยอ่ะ
มะนาวแป้นพิจิตรครับ ครับผม
แจ๊บไม่เห็นโชว์น้ำมันขึ้นเหรอมันโชว์แล้วโชว์ไม่ขึ้นแล้ว
ปิดโชว์แล้ว
โชว์ไม่ขึ้น มันจะหมดแล้วเหลือต้องขวดไม่ต้องโชว์แล้วเหลือขวดเดียว
ขอบคุณครับ
พอดีเลยเดี๋ยว ยายเอาไป เอา
เย้
ไปเติมไปเติมครับ
ได้อีกหนึ่ง <laughs> อ้าย แหม Let's go โอ้ยไปต่อ ไหนว่าเขาบอกไปร้านส้มตำ ไปต่อ อย่า คุณพี่ครับ เอามะนาวมาขายครับ ครับผม ไปต่อ ไหนเขาบอกไปร้านค้าร้านส้ม อยู่ด้านหน้าแล้วเปล่า
เอามะนาวไหมจ๊ะ
มะนาวครับ
มะนาวจ้ะ ถุงละ20 บาท
แม่ชูสิ
ขายทุกถูก ไปลงโน่นประตูก็อยู่โน่น ไปข้างหน้า
เออ ขายได้อีกแล้วนะทุกคน <laughs> เรื่อยๆ โอ้ ไม่รู้เข้ามาจะโดนหมากัดหรือเปล่า ผมจะนั่งรอเขาตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ บ้านหลังสวยมากเลยเนาะทุกคน มาแล้ว
วางยังไม่หมดเลย
<laughs>
ป้าซื้อจะซื้อ
ขอบคุณมากครับ
20 บาท
ไปต่อ
มีลูกนะคะที่บ้านครบแล้ว
คุณป้าครับ ร้านส้มตำมันเขาอยู่ตรงไหนเหรอครับ
นู่นน่ะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
เอาลูกเราเขาขายยังไงฮะ
ขายถุงละ20 บาทเองครับ
ลูกเท่าไหร่เนี่ย
ถุงนึงเลยครับผม
โอ้ถุงกี่ลูกเนี่ย
โอ้ น่าจะเลย10 กว่าลูกนะครับผม เอาถุงนี้ก็ได้
เขาบ้านแม่บ้านเขาไม่อยู่
อ๋อ
ยังไม่เอา
ขอบคุณมากครับ
แม่บ้านเขาไม่อยู่
ครับผม
มะนาวที่ไหนเนี่ย
มา
อ๋อ
ครับผม ไปต่อหลังนี้ ทุกคน เจอแล้วทุกคน ร้านขายส้มตำ
เอามานั่งสับมะละกอนี่ไงเนี่ยขายดีไงเนี่ยเอามะนาวมาขาย
ขายมะนาวครับ ถุงละ 20 บาท
ไข่ยังไม่
ไม่เอาผ้าออกจากด้าเลยไม่รู้
ก็ยายโบดอะเออยายโบด
โอ้ยยายโบดไงเราก็ว่าไข่ถุงเท่าไหร่
ถุงละ20 บาทครับ
ไม่ 5 บาทเหรอ
3 ถุง 50เอาไปเลยต้นเอง
<laughs>
ดูมะนาวอะไรเนี่ยยายโบด
มะนาวเอาไว้พิจิตรแป้นพิจิตรน้ำดีไม่ต้องกลัว
มะนาวแป้นครับ
เข้าไปไข่
นี่ก็มัน
เข้าไปไข่ใส่กล่องนะหน่อย
แก่นๆเลยอะ
ไม่แกนเราฝานบีบดิ
เข้าไปไข่ใส่กล่องแต่ผัดกะเพราหมูกินนี่
นี่จะไปส่งโค้งเนี่ย
ส้มตำ
ส่งร้อยเท่าไหร่อะ
ขายส้มตำเนี่ย
ไปส่งร้อยเท่าไหร่พี่โบ๊ท
เอากันเองก็ร้อยละร้อยแค่นั้นแหละ
ลูกละบาทไง
เออ
อันนี้ไม่ได้บาทไหมเนี่ย
ก็อย่างว่าขายย่อยก็ต้องเป็นเรื่องนี่เอาว่าละร้อยเนี่ยเอามาเนี่ย
ถึง20
น้ำดี
ไหนดูดิ
เนาะ เขาไปซื้อกันเรื่อย
ถุงละ100เลย
นี่ไม่ได้จำกัดนะแถมมาพิเศษเลย
แถมมั่งไหมน่ะ
โอ้รับรองมันถ้าไม่
มี100 บาทไง
ครับ
มีแถมได้ไม่ด่าถึงบ้านเลย
ไปไม่ถูกอีกอ่ะ เลยมาก็ร้อยนึง
มาอยู่ตรงไหน
นี่ปะอ่ะมาตาย
ครับผม
เอาร้อยนี้
<laughs>
ใส่มาให้
เอาถุงใหญ่เลย
มาเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับ
ต่อหน่อยไม่ได้ไง เดี๋ยวนับไป มันจะกระจำ
ทุกคนเหลืออีก6ถุงสุดท้ายครับผม6ถุงสุดท้าย หลังไหนจะได้
ไปแล้วครู
โอเคทุกคน
ซื้อไว้ให้ก่อน
เช็คก่อน
นะ
คุณพี่ครับเอามะนาวมาขายครับ หมาข้าวขวด <laughs>
ไม่ถ่ายไว้อะ
ถ่ายไว้แล้ว
เจ้าของว่า ไม่ค่อยมีคนอยู่ไปนานเลยไป ลองดู
สวัสดีครับผมเอามะนาวมาขายครับ
ของไหนก็คงมีกันมั้งนะไม่ไปแล้วมั้ง
ข้างใน ตรงไปมันจะออกไม่ลาดใหญ่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอเค ไม่ได้ก็ต้องกลับ
ไป กลับไปลาดใหญ่ช่อง ก็ไปนู่น
ครับผมมะนาวเป็นพิจิตรครับ ครับผม
มีกี่ถุงอ่ะ
มีอยู่6ถุงครับ
เอาหมดนั่นแหละ
เอาหมดเลยเหรอครับ ก็100ขายอะไรเหรอครับผม
ทำกับข้าว
อ๋อผมนึกว่าแบบพวกขายพวกส้มตำซื้อหมดเลย ขอบคุณมากครับ หมดแล้วทุกคน หลังนี้นะ ตรงวัด
ก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
หมดแล้วทุกคน โคตรโชคดีเลยเจอคนใจดี